ฟ้า ผู้ถือป้ายของสีฟ้านะครับ ได้แก่ สสิการแจ้งอริยวงศ์นะครับ หนูมีป.6/2นะครับไว้ วันนี้มาในธีมของปักษ์ใต้บ้านเรานะครับ หรอยจังฮู้ครับ ปักษ์ใต้บ้านเรานะครับ แล้วก็ผู้ถือธงนะครับ เด็กชายณัฐกฤต วัฒนธรรม หรือปอน ป.6/1 ส่งเข้าประกวดนะครับ สีฟ้าสู้ไม่สู้ ไปทางใต้อย่าลืมครับ ไปทานปูด้วยนะครับ ปูตัวนี้น่าทานมากครับผม โอ้โห หนักไหมลูก โอ้โห ปูตัวนี้น่าทานมากเลยอ่ะ มีตะแคง มีตะแคงด้วย มีอะไรบ้าง มีอะไรให้คุณช็อปช่วยประชาสัมพันธ์บ้าง โอ้ มีสัตว์ทะเลเพียบเลยอ่ะ มีเต่าทะเล โอ้โห มีม้าน้ำด้วย เพียบไปหมดเลย ปลานีโม่ มีแมงกะพรุนด้วย เสน่ห์ปะการังเยือนยังทะเลมรกต ไม่ทันอ่ะ ไม่ทัน สัตว์น้ำมีคุณค่า ช่วยกันรักษาทะเล ทิ้งขยะลงถังด้วยกันนะครับ สีฟ้าเชิญชวน แล้วก็แยกขยะด้วย